รพ.สต.ดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ร่วมกับอสม.สร้างเสริมสุขภาพให้ชาวบ้านหันมาใส่ใจดูแลตนเองได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ยังใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง จนได้รับรางวัล หมู่บ้านสุขภาพดีวิถีพื้นบ้าน ทำให้ผู้ป่วยเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้อย่างเหมาะสม หันมากินผักมากขึ้น โดยมีเมนูเพื่อสุขภาพ เน้นกินพืชผักสมุนไพร ธัญพืชปลอดสารพิษในท้องถิ่น เป็นข้าวต้มสุขภาพ และน้ำผักฤทธิ์เย็นสูตรคลอโรฟิลล์ ปรับสมดุลร่างกายให้แก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ส่งผลให้ระดับน้ำตาลและความดันของผู้ป่วยอยู่ในเกณฑ์ปกติเกือบ 100% สร้างความพึงพอใจให้ผู้ป่วย ชาวบ้านเป็นอย่างดี ด้วยกลยุทธ์ลดอาหารหวานมันเค็ม หันมากินพืชผักพื้นบ้านเพื่อสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะ